สนับสนุนโดย เงินฝากออมทรัพย์ซูเปอร์จูเนียร์เพิ่มพลังดอกเบี้ย สาม เท่า โดยธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงครึ่งบ่ายไปพร้อมๆกันครับในวันนี้นะครับวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับมุมมองของภาพรวมตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงเป็นไปลักษณะทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งตลาดหุ้นยุโรปหรือแม้แต่สหรัฐที่มีการปรับตัวลงลงในขณะที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียก็ยังคงอยู่ในแดนลบกันซะส่วนใหญ่นะครับส่งผลให้ในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นไทยนั้นยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงอยู่นะครับแม้ว่าจะเห็นการปรับลดลงไปวันนี้ทำจุดต่ำสุดหลุดระดับแนวรับจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไปเมื่อวานนี้วันนี้แนวรับแถวๆระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ยังคงรับได้นะครับเพราะว่าลงไปจุดต่ำสุดวันนี้แถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบจุดสองศูนย์ จุดแล้วก็เห็นสัญญาณการ rebound กลับขึ้นมาแม้ว่าการ rebound กลับขึ้นในรอบนี้จะยังคงไม่สามารถผ่านพ้นขึ้นไปยืนอยู่ในแดนบวกได้ตลอดนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมีการปิดตลาดครับสัญญาณตลาดหุ้นไทยยังคงปรับลดลงอยู่ล่าสุดปิดตลาดในช่วงครึ่งเช้าปรับลดลงมา สองจุดหกแปด จุดนะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามหก จุดครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายหากไปเทียบกับ สอง วันที่ผ่านมาจะอยู่แถวๆเฉลี่ยเกือบเกือบ สองหมื่น ล้านนะครับแต่ว่าวันนี้ปาขึ้นมาแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านสำหรับในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมามูลค่าการซื้อขายที่กลับเข้ามาหนาแน่นในช่วงครึ่งเช้าแบบนี้เดี๋ยวรอดูสัญญาณในช่วงครึ่งบ่ายนะครับว่าเซ็ตเด็กไทยจะกลับมาดีดได้ไหมรวมไปถึงภาพรวมของตลาดหุ้นไทยจะยังสามารถไปต่อหลังจากนี้ได้หรือเปล่าไปดูกันต่อห้าอันดับหลักทรัพย์นะครับห้าอันดับหลักทรัพย์วันนี้หลังจากที่เริ่มเห็นสัญญาณการปรับลงแต่ครึ่งเช้ามีการ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างวันนี้จะยังคงเห็นภาพรวมของบางตัวอาจจะปรับลดลงอยู่แต่ว่าบางตัวยังคงเขียวอยู่ได้นะครับอย่างตัวแรก True ครับวันนี้ปรับบวกขึ้นมา สิบ สตางค์นะครับสำหรับช่วงครึ่งเช้าราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสามบาท สามสิบ สตางค์ครับ Jasmine วันนี้ปรับลดลงมา สิบห้า สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด หกบาท ห้าสิบห้า ส่วนปตทวันนี้บวกขึ้นมา หนึ่ง บาทครับราคาหน้ากระดาน สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับล็อกเซ่วันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับรับข่าวในเรื่องของพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ทางด้านของล็อกเล่ได้มีส่วนในเรื่องของการทำหวยออนไลน์นะครับวันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรครับบวกขึ้นมาถึง ยี่สิบสี่ สตางค์หรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สี่บาท หกสิบหก สตางค์ส่วน เค แบงก์ หรือกสิกรไทยวันนี้ปรับบวกขึ้นมาได้ สอง บาทราคาหน้ากระดานล่าสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก บาทครับ ฉะนั้นมุมมองของตลาดหุ้นไทยในทิศทางที่บรรยากาศตลาดหุ้นเป็นแบบนี้นะครับดูภาพรวมของการ rebound ในช่วงครึ่งหลังนี้สำหรับวันนี้จะยังคงเห็นสัญญาณการปรับขึ้นมาได้อยู่ในแดนบวกได้หรือไม่เดี๋ยวไปพูดคุยมุมมองนี้พร้อมกันกับนักวิเคราะห์ครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ครับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลครับสวัสดีครับธีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ในช่วงครึ่งสั้นในช่วงบ่ายนี้มีโอกาสที่โมเมนตัมตลาดหุ้นไทยจะกลับมายืนอยู่ในแดนบวกได้บ้างไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ลักษณะของวันนี้นะครับเป็นการย่อตัวลงมานะครับทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นนะครับ
ครับ
สัญญาณในเชิงเทคนิคนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการพักฐานนะครับหลังจากที่ลงมาแรงนะครับในแง่ของความเสี่ยงนะครับของ เซ็ต Index นะครับหลังจากหลุดแนวรับนะครับของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดลงมาตรงนี้เนี่ยแนวรับถัดไปนะครับผมคิดว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ภาพใหญ่นะครับยังดูเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับถ้าไม่มีการย่อต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นนะครับยังเชื่อว่าตัวของ เซ็ต Index เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการไซด์เวย์แล้วก็ลุ้นการดีดตัวในช่วงสั้นได้หลังจากที่ลงมาแรงครับผม
ครับฉะนั้นการดีดตัวกลับในรอบนี้แนวต้านจะกลับไปที่แนวต้านเดิมแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไหมครับธีรศักดิ์ครับ
ต้านแนวต้านนะครับที่ต้องนักลงทุนต้อง ในช่วงสั้นนะครับถ้ามีการดีดตัวเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จะเป็นแนวต้านที่
อืม
ต้องพิจารณาก่อนนะครับถ้ากลับขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมี
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับกับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยรออยู่นะครับเพียงแต่ว่า ผมดูว่าบริเวณต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ลงไปนะครับดาวไซด์ในแง่ของหุ้นรายตัวเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะนั้นยังดูเป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อเพื่อถือหรือว่าถือลงทุนได้ครับผม
ครับถ้าเทียบจากในเรื่องของมูลค่าหรือ valuation ในตอนนี้ถือว่าตลาดหุ้นไทยปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับถือว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยน่าสนใจสำหรับการทยอยเก็บสะสมได้แล้วหรือยังครับ
ในแง่ของ valuation นะครับ ถ้าเราดูจากตัวของ พี อี ย้อนหลังนะครับปีนี้มันมีเรื่องของผลกระทบจากราคาน้ำมันนะครับที่ทำให้
ครับ
ตลาดหุ้นเนี่ย กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยอยู่ น้อยลงกว่าที่กว่าที่คาดไว้เพียงแต่ว่าในแง่ของผลกระทบจากตัวนั้นเนี่ยผมคิดว่าในระยะยาวนะครับผ่านไปหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะถูกชดเชยไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเทรดใน
ครับ อืม
valuation ที่แพงเนี่ย
ครับ
ปัญหาก็คือใน ในช่วงเวลาที่เหลืออีกหกเดือนข้างหน้าหรือว่าสิบสองเดือนข้างหน้าเนี่ยมีปัจจัยบวกเนี่ยมาสนับสนุนหรือเปล่าถ้ามีปัจจัยบวกเข้ามาผมคิดว่าการเทรดใน
ครับ
valuation ที่แพงเนี่ยยังเป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อได้นะครับซึ่ง
อืม
เชื่อว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยการใช้จ่ายหรือว่าโครงการของภาครัฐเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับขึ้นมาแถวๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ครับอาจจะเห็น หนึ่งพันหกร้อย จุดแถวๆช่วงประมาณปลายปีได้อีกหนึ่งรอบนะครับ
ปลายปียังเชื่อว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือว่าหนึ่งพันเจ็ดร้อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะ
ขึ้นไปนะครับยังมีโอกาสกลับขึ้นมาได้ครับเพราะว่าในแง่ของการปรับฐานในรอบนี้เนี่ยนักทุนต่างประเทศเองก็ไม่ได้ขายนะครับเป็นกองทุนนะครับซะส่วนใหญ่นะครับที่ขายลงมาแล้วก็หุ้น
ครับ ครับ
ขนาดกลางกับขนาดเล็กที่เคยขึ้นมาแรงก่อนหน้านี้เนี่ยลงลึกนะครับมันเป็นการสะท้อนว่าอาจจะเป็นการปรับพอร์ตนะครับของนักลงทุนในประเทศครับ
ครับ อืม ฉะนั้นลักษณะหลังจากนี้ Big Cap น่าจะกลับมาหรือเปล่าครับคุณธีรศักดิ์ครับ
Big Cap นะครับตอนนี้กำลังดูอยู่ก็คือแรงขายหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับว่ารอบนี้เนี่ยจะมี
ครับ
new low ใหม่เกิดขึ้นไหมนะครับหลังจากที่พยายามฟื้นตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็
อืม ครับ
ยังต้องติดตามอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าไม่มี
ครับ
new low เนี่ยจะเป็นการ confirm ว่ากลุ่มแบงค์ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวของพลังงานเองก็ยังไม่ได้ทำ
ครับ
new low ใหม่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ยังคาดหวังนะครับการดีดตัวสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงานได้ครับผม
ครับขออนุญาตดูเป็นรายตัวนิดนึงนะครับอย่างวันนี้ที่ขึ้นมาติดห้าอันดับหลักทรัพย์นะครับที่การซื้อขายสูงสุด Loxley ครับวันนี้บวกขึ้นมาถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประเมินยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับตัวล็อกเล่นะครับถือเป็นสัญญาณซื้อนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเป็นการ confirm ว่าการทะลุผ่านแนวต้านที่ สี่บาทห้าสิบ นะครับเป็นสัญญาณว่าตัวของล็อกเล่เนี่ย
ครับ
น่าจะมีโอกาสนะครับขยับขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวๆห้าบาทได้นะครับแล้วก็ แนวรับสำคัญให้ไว้ที่ ห้าบาทสี่สิบ ครับ
แนวรับสำคัญอยู่ที่
ห้าบาทสี่สิบ
ห้าบาทสี่สิบ นะครับแนวต้าน
ใช่ครับแล้วก็ลุ้นทดสอบห้าบาทได้สำหรับตัวของล็อกเล่ครับ
ครับได้ครับนี่ก็เป็นมุมมองของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับธีรศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับมุมมองสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายนี้นะครับคุณธีรศักดิ์ยังคงประเมินไว้นะครับว่าเซ็นเด็กไทยในช่วงนี้การแกว่งตัวนะครับน่าจะยังคงเป็นลักษณะอยู่ในกรอบแคบแน่นอนว่าแนวรับน่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับส่วนในช่วงสั้นนี้นะครับประเมินแนวต้านไว้ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ และก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับส่วนถ้าภาพรวมหลังจากนี้นะครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยภาพในระยะกลางและก็ระยะยาวน่าจะเห็นการดีดตัวขึ้นไปนะครับโอกาสการขึ้นไปทดสอบแถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยังอาจจะคงมีให้ได้เห็นนะครับแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายปีแล้วก็ดูจากภาพลักษณะของ Big Cap ในช่วงนี้อาจจะต้องรอลุ้นนะครับในกลุ่มแบงก์ว่าตอนนี้อาจจะมีการทำโลใหม่หรือเปล่านะครับรวมไปถึงกลุ่มพลังงานที่อาจจะมีสัญญาณการดีดตัวหรือไม่ยังคงต้องติดตามดูอยู่นะครับฉะนั้นถ้าดูในลักษณะของการพูดถึงหุ้นรายตัววันนี้หนึ่งตัวที่ล็อกเล่ขึ้นมานะครับคุณธีรศักดิ์แนะนำไว้ว่าสัญญาณการฟื้นตัวในรอบนี้น่าจะเป็นสัญญาณของการซื้อนะครับแน่นอนว่าจะไปท้าแนวต้านที่แถวๆห้าบาทแล้วก็แนวรับอยู่ที่ประมาณห้าบาทสี่สิบครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงบ่ายนี้นะครับคุณผู้ชมคนไหนที่ยังสนใจในเรื่องของการลงทุนและอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ Stop Loss ยังมีการจัดสัมมนาที่เกิดขึ้นนะครับที่จะจัดขึ้นภายในเดือนนี้ใครสนใจนะครับยังคงสามารถโทรไปสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สามพัน กด สาม นะครับก็โทรไปสำรองที่นั่งกันได้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในงานสัมมนาที่จะจัดขึ้นทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตครับส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดิตประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คลินิก Stop Loss Season ไฟว์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้นผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเกต เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไอ เอ เอ Awards for Analysis สองพันสิบสาม กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว ซัน กระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทย สองพันสิบสาม กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม สนับสนุนโดย